ชาวเน็ตจีนบอก กิจกรรมนักเรียนมหาวิทยาลัยไทยดูดีมาก ใส่เสื้อผ้าชุดไทยในการจัดกิจกรรมกีฬาสี โรงเรียนนี้คงรวยมาก พวกเขามีเสื้อผ้ามากมาย ครับเรื่องราวมุมมองของชาวเน็ตจีนมองไทย คอมเมนต์ที่นำมาเล่าในวันนี้ มีเนื้อหาเกี่ยวกับเสื้อผ้าชุดไทย ในการจัดกิจกรรมกีฬาสีนักเรียนมหาวิทยาลัยไทย ที่มองผ่านความรู้สึกของชาวเน็ตจีน จากสื่อสังคมออนไลน์ยอดฮิตของคนจีน การจัดกิจกรรมกีฬาสีในมหาวิทยาลัยไทย เป็นกิจกรรมและเป็นประเพณีที่สำคัญของนักศึกษาไทย หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นในการจัดกิจกรรมนี้ คือการแต่งกายด้วยชุดไทย ซึ่งแสดงถึงความภาคภูมิใจ ในวัฒนธรรมและประเพณีของไทย อย่างไรก็ตามการแต่งกายด้วยชุดไทย ในการจัดกิจกรรมกีฬาสีนี้ ไม่ได้เป็นที่สนใจเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวเน็ตจีน ที่มีการแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกมาตลอด ความรู้สึกของชาวเน็ตจีนต่อชุดไทย ชาวเน็ตจีนมองเห็นความงดงาม และความเป็นเอกลักษณ์ของชุดไทย ในกิจกรรมการแข่งขันอย่างกีฬาสี ชาวเน็ตจีนชื่นชมในทางวัฒนธรรม ในมุมมองของชาวเน็ตจีน ชุดไทยไม่ได้เป็นเพียงเสื้อผ้า แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรม ที่มีความลึกซึ้งและมีความเป็นเอกลักษณ์ พวกเขามองว่าการสวมใส่ชุดไทย ในการแข่งขันกีฬาสี เป็นการแสดงถึงการรักษา และสืบสานวัฒนธรรมไทยอย่างมีชีวิตชีวา ชุดไทยที่สวยงาม และดูสง่างามบนร่างกายของนักเรียนไทย สะท้อนถึงความภาคภูมิใจ ในมรดกทางวัฒนธรรม และการเชื่อมโยงระหว่างประเพณีและความทันสมัย ครับมาฟังมุมมองชาวเน็ตจีนกันดูครับ ว่าพวกเขามีมุมมองอย่างไรกันบ้างนำมาอ่านให้ฟังมีทั้งด้านบวกด้านลบ มีครบทุกมุมมองเช่นเคยครับ มุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกครับ
เสื้อผ้าพวกเขาค่อนข้างสวยงาม จาก หูเป่ย
มุมมองท่านต่อมาครับ
คนในประเทศไทยมีเชื้อชาติผสมมากเกินไป จากเหอเป
มุมมองท่านต่อไปครับ
ไทยและเกาหลีล้วนเป็นคนที่อ่อนโยน จากปักกิ่ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
สาวไทยพวกเขาชอบจัดฟัน จากเหอเป
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
คนไทยก็มีคนผิวสีขาวจำนวนมาก จากฝูเจี้ยน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ดีกว่าพิธีเปิดโอลิมปิกที่ปารีสมาก จากเซี่ยงไฮ้
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันยังมีเพื่อนร่วมชั้นในโรงเรียนมัธยมและวิทยาลัยไทย ทุกคนมีการแต่งหน้าที่ประณีตมาก จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
นักเรียนมหาวิทยาลัยไทยดูเป็นผู้ใหญ่ จากซินเจียง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ว่ากันว่าเสื้อผ้าแบบดั้งเดิม มีต้นแบบมาจากพม่า จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
คุณไม่ได้บอกว่า เขากำลังเรียนรู้จากกัมพูชาใช่ไหม จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
อาจเป็นกัมพูชากลุ่มแรกเรียนรู้จากเมียนมา ไทยเรียนรู้จากเมียนมา จากนั้นกัมพูชาเรียนรู้จากอินเดียนิดหน่อย ไทยตามมาและสุดท้ายไทยเรียนรู้จากยุโรป จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
นี่คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากหูเป่ย
มุมมองท่านต่อไปครับ
รู้สึกผ่อนคลายมากเมื่อได้ชมกิจกรรมของคนเอเชียใต้ จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
โรงเรียนนี้คงรวยมาก พวกเขามีเสื้อผ้ามากมาย จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันชอบวิถีชีวิตแบบเมืองไทยมาก จากมณฑลเจียงซู
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
การผสมผสานที่ลงตัว ของประเพณีและความทันสมัย จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ไม่ว่าคุณจะมีความสุขหรือไม่มีความสุข ก็สามารถเห็นได้บนใบหน้าของคุณ จากซานตง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฟันเหล็กเหล่านี้ได้รับความนิยมมากในไทย จนไม่กล้าทำให้ฉันหัวเราะด้วยซ้ำ จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
พวกนี้เป็นนักเรียนกันหมดเหรอ ดูเป็นผู้ใหญ่มาก จากกวางสี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันชื่นชมคนไทย ที่แต่งหน้าจัดหนักและแต่งกายสวยงาม เพื่อออกไปแสดงกลางแจ้งในวันที่อากาศร้อน จากกวางสี
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
พวกเขาเป็นคนพื้นเมือง จากสิงคโปร์
มุมมองท่านต่อมาครับ
ประเทศไทยคอยย้ำเตือนถึงความงดงาม และความสงบสุข จากปักกิ่ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันชอบวิถีชีวิตของพวกเขามาก ฉันรู้สึกมีความสุขจริงๆ จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
เมืองไทยร้อนมาก ทำไมพวกเขาใส่ผ้าเยอะถึงไม่มีเหงื่อ จากกวางสี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าพวกเขาไม่ร้อนเหรอ จากเสฉวน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ประเทศนี้รักษาสันติภาพ สงครามโลก โดยอาศัยกำแพง จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ประเทศที่ชอบฉวยโอกาส จากซานซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันชอบอุปนิสัยของคนไทย จากมณฑลเจียงซู
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ผู้คนในเขตร้อน พวกเขาทนต่อความร้อนได้ จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ในอดีตจีนของเราก็มีกิจกรรมนี้ จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
กิจกรรมของพวกเขาน่าประหลาดใจมาก จากอันหุย
มุมมองท่านต่อมาครับ
เนื้อหาทักษะสูงมาก ถือเป็นคุณสมบัติที่ควรค่าแก่การภาคภูมิใจอย่างแน่นอน หากคุณได้ฝึกฝนด้วยตนเอง คุณจะต้องภาคภูมิใจอย่างแน่นอน จากเซี่ยงไฮ้
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันมักจะรู้สึกว่ารอยยิ้มของพวกเขา นั้นเป็นธรรมชาติมาก จากเจียงซู
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
วัยรุ่นไทยมีนิสัยที่สดชื่นและอ่อนโยนมาก จากเสฉวน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
หากไม่มีมรดกทางวัฒนธรรม ของประเทศของตนเอง สิ่งที่พวกเขาจะเรียนรู้ก็คือวิถีตะวันตก จากกวางสี
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ที่มหาวิทยาลัยของเรามีกิจกรรมหุ่นยนต์ จากปักกิ่ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
พวกเขามีความสุขมากกว่านักเรียนในประเทศเรามาก จาก หูเป่ย
ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ
กองเกียรติยศแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดูจะมีชื่อเสียงมาก จากฉงชิ่ง